สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ไม่ว่าจะรับชมนะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวท หรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ Facebook ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ Facebook กลุ่มนะคะ ของร้านเกจิมหาเวทนะ ก็สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะรับชมนะคะ ช่องทางไหนก็แล้วแต่อย่าลืมค่ะสำหรับช่องทางของ YouTube นะคะ กด Subscribe ค่ะ ติดตามช่องร้านเกจิมหาเวทแล้ว อย่าลืมแตะที่กระดิ่งด้วยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่รับชมผ่านช่องทางของ Facebook ค่ะ Facebook Fanpage ก็กดติดตามนะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ Facebook ของร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็เป็นแฟนเพจเนาะอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจจองพระนะคะ หรือว่าจะสอบถามเช่าบูชาพระนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ย สามารถสอบถามนะคะได้ที่แฟนเพจนะคะ ร้านเกจิมหาเวทศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังได้เช่นกัน ก็จะมีแอดมินนะคะ คอยดูแลนะคะ ตอบข้อความตอบแชทนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีข้อความช่วงเอ่อช่วงจังหวะลูกค้าเข้ามาเยอะ ก็ทยอยตอบนะคะ ต้องขอโทษขอประทานอภัยนะคะ ในความล่าช้าด้วย ก็แต่อย่างน้อยนะก็ยังเร็วกว่าทางไลน์นะ เพราะว่าทางไลน์น้องปานะคะ บางทีน้องปาขับรถติดงานหรือทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อ่านไลน์บางทีเป็นอาทิตย์ก็ยังมีนะ เพราะว่าช่วงจังหวะติดงานก็คือจะไปต่างจังหวัดก็แบบไปยาวเลยอย่างเงี้ย ต้องขับรถหรืออะไรอยู่ตลอด ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าเกิดอยากไวเนี่ย แนะนำเลยค่ะแฟนเพจนะคะ Facebook นะคะ พิมพ์ชื่อร้านไปได้เลยค่ะว่าร้านเกจิมหาเวทศูนย์จองพระใหม่ เครื่องรางของขลังนะคะ ก็จะเด้งเข้าไปที่แฟนเพจเลย ก็จะมีแอดมินนะคะ คอยรับนะคะ ตอบข้อความนะสำหรับวันนี้ในช่วงของพระเครื่องมหาเวทค่ะ อืม เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่ชอบเป็นคนชอบเครื่องรางอยู่แล้ว ชอบเครื่องรางอยู่แล้วค่ะ ก็มีเครื่องรางเยอะมากๆนะคะ ทางร้านนะคะ มีเครื่องรางเยอะมากๆจริงๆนะคะ หลากหลายรุ่นหลากหลายเกจิคณาจารย์เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตะกรุดพญาหมูค่ะ หลวงพ่อสินนะคะ ก็หลวงพ่อสินท่านปลุกเสกนะคะ พุทธาภิเษกนะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตะกรุดพญาหมูเสาห้าอ่า ตามที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะ น้องปาขออนุญาตไม่แกะนะคะ เพราะว่ามันมองเห็นอะไม่รู้จะแกะทำไมเนาะ เพราะว่าก็มองเห็นกับกับกับเนื้อในกล่องเลยนะคะ เขาเป็นกล่องใสๆ เดี๋ยวน้องปาจะหยิบมาให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตะกรุดพญาหมูเสาห้านะคะ ซึ่งหลวงพ่อทัดนะคะ เจ้าอาวาสวัดหนองคอกหมูเนี่ย ท่านเป็นลูกศิษย์นะคะ ของหลวงพ่อสินอืมก็ได้นำแผ่นตะกรุดทั้งหมดเนี่ยนะคะ เสกนำฤกษ์นะคะ ก็ซึ่งฤกษ์เนี้ยตอนตอนที่หลวงพ่อท่านท่านท่านแจ้งอะค่ะ ก็คือ ฤกษ์เนี้ยวันที่ ยี่สิบแปด มีนาจะตรงกับขึ้นห้าค่ำเดือนห้า แล้วก็ตรงกับวันเสาร์ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นวันแรงเนาะ ก็ท่านบอกว่าประมาณสัก สามสี่ ปีอะค่ะ ถึงจะเวียนมาสักครั้งหนึ่ง ก็เลยจัดสร้างนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ตะกรุดพญาหมูรวมพุทธคุณเสาห้านะคะ ของหลวงพ่อสินนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึง เพราะว่าอยู่โรงงาน ไม่ใช่อยู่โรงงาน คือปั๊ม ปั๊มพระกันนะคะ อ่า อีกหนึ่งรุ่น ปาขอแนะนำนะคะ เป็นตะกรุดพญาหมูเนาะ ก็ไม่แกะนะ น้องปาจะ น้องปาติดเอาไว้แล้วนี่ น้องปาติดลำดับเลขเอาไว้นะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายเวลาน้องปาไม่อยู่หรืออะไรเด็กๆอาจจะได้หยิบ หยิบได้จะได้รู้นะคะ ก็ตะกรุดรุ่นนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นตะกรุดพญาหมูนะคะ ซึ่งเนื้อนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ หลวงพ่อสิน เดี๋ยวน้องปาจะขึ้นภาพโชว์ให้นะคะ ในคลิปนะ เดี๋ยวให้เด็กๆตัดต่อทีมงานตัดต่อขึ้นภาพโชว์ให้นะคะ ว่าข้างในแผ่นตะกรุดเนี่ยเป็น เป็นยันอะไร เป็นแบบไหนอะไรยังไงเนาะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นตะกรุดพญาหมูนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นเนื้อเงินแล้วก็ปิดด้วยทองคำทั้งดอก อืม เดี๋ยวน้องปาดูแป๊บหนึ่ง เป็นเนื้อเงินปิดทองทั้งดอกนะคะ สำหรับรุ่นนี้ รายการที่หนึ่งนะ เป็นเนื้อเงินปิดทองทั้งดอกนะคะ ก็เหลือแค่สามองค์นะคะ ส่วนรายการนี้นะคะ เป็นรายการตะกรุดพญาหมู มอง มองเห็นเนื้อข้างในไหมอ่ะ เนี่ย จะมองเห็นไหม เงาสะท้อนด้วยเนาะ อ่า นี่ไง อ่ะ โอเค แบบนี้ไม่สะท้อน อันนี้มองเห็นเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นเนื้อเงิน แล้วก็น้องปาเขียนไว้แล้วว่าเงินลงรักดำนะคะ เป็นเงินลงรักดำนะคะ นี่ แล้วก็ปิดทองด้วย ทุกรายการปิดทองนะคะ ทุกรายการปิดทอง อันนี้ อันนี้ปิดทองทั้งดอก เขาปิดทองสีเหลืองทั้งดอกเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่ง ส่วนรายการที่สองเนี่ย เป็นเงินลงรักดำ อ่า เงินลงรักดำนะคะ นี่ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ นี่เป็นเงินเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อเงินค่ะ แล้วก็ลงรักแดงปิดทองนะคะ เป็นเงินแล้วก็ลงรักแดงปิดทองนะคะ นี่ ก็มีประมาณนี้ นี่เปิดกล่องเลยนะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกอะไม่มีโต๊ะ <laughs> กำลังเคลียร์งานเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรอยู่นะคะ หลายๆอย่าง รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่อ่ะเดี๋ยวไปหยิบให้ชม รายการที่สี่นะคะ นี่เป็นไม่ใช่เนื้อเงินแล้วนะ เป็นทองแดง อ่ะด้านหลังเราไปเขียนไว้ ทองแดงนะคะ เทา ทองแดงลงรักเทาปิดทองนะคะ ทองแดงลงรักเทาปิดทอง นี่ เป็นเนื้อทองแดงนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย ตรงหัวตรงท้ายนะคะ เป็นสีทองแดงนะคะ รายการที่ห้า นี่รายการที่ห้านะคะ เป็นเนื้อทองแดงค่ะ ลงรักน้ำเงินนะคะ ปิดทอง เนื้อทองแดงลงรักน้ำเงินปิดทองนะคะ รายการที่ห้านะคะ นี่ ทองแดงน้ำเงินนะคะ ทองแดงลงรักนะคะ น้ำเงินปิดทองคำ ปิดทอง อืม แล้วก็รายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นตะกั่วแล้วนะคะ รายการที่หกเป็นตะกั่ว เป็นตะกั่วน้ำตาล อ่า ตะกั่วลงรักน้ำตาลนะคะ เป็นตะกั่วลงรักน้ำตาลนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะ พี่ๆท่านไหนชอบรายการไหนนะคะ เนื้อตะกั่ว เนื้อทองแดง หรือจะเป็นเนื้อเงินนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะลง อ่า อะไรอะ ลงราคาที่ให้บูชานะคะ เอาไว้ใต้คลิปเนาะ คอมเมนต์แรกนะ อย่าลืมดูด้วยเด้อ เป็นราคาที่ให้บูชานะคะ เพราะว่าขออนุญาตไม่บอกราคาในคลิปนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านมาดูในช่วงเวลาที่ต่างกันนะคะ บางทีเอ่อราคาก็แตกต่างกันไปแล้วค่ะ แต่ละช่วงนะ เดี๋ยวน้องปาจะลงไว้ให้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นตะกั่วเช่นกันค่ะ แต่ว่าลงรักสีเขียว สวยงาม เป็นตะกั่วลงรักเขียวนะคะ นี่ เห็นไหม เป็นตะกั่วลงรักเขียวนะคะ คือเขาทำสีกล่องตามตามอันนี้เลยอะมันเลยทำให้ดูยากเนาะ ถ้าเกิดเวลาทำส่วนมากปาก็จะแบบ อ่ะ เขียวตัดแดงก็จะต้องเป็นแดงไปอยู่ในเขียวอะไรเงี้ย มันจะได้ดูออกมาเด่นนะ ดูง่าย อันนี้เป็นลงรักนะคะ สีเขียวนะ แต่ก็สวยนะ แต่ขออย่างที่บอกค่ะ ขออนุญาตไม่แกะนะคะ เพราะว่า อืม อยากให้ลูกค้าไปลุ้นเลขเอาเนาะ ไปลุ้นเอาค่ะ ก็เลยไม่อยากจะแกะของนะคะ เพราะว่ามันมองเห็นอะ อืม นี่ก็ตามนี้เลยค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดเนื้อนะคะ สำหรับตะกรุดพญาหมู รวมพุทธคุณเสาห้านะคะ รุ่นนี้นะคะ หลวงพ่อสินนะคะ วัดบ้าน เออ ไม่ใช่วัดบ้านอะไร <laughs> วัดละหาร <laughs> วัดละหารใหญ่นะคะ ที่ระยองนะคะ นี่ หลวงพ่อสินนะคะ วัดละหารใหญ่ที่ระยองนะคะ รุ่นนี้เขามีทั้งหมดเจ็ดเนื้อค่ะ น้องปาก็มีครบเลยค่ะ เจ็ดเนื้อนะคะ มาไวได้ไวนะคะ ก็ได้บูชาไปก่อนนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ เพราะว่ามีแค่นี้ค่ะ ไม่มีแล้วจ้า มีแค่นี้แหละ เหลืออย่างละสาม อย่างละสี่ อาจจะสีเขียวเยอะหน่อย เพราะว่าน้องปาจะเป็นคนชอบสีเขียว เขียวนะคะ เขียวเหนียวซับ อ่า ก็มีประมาณเหลือประมาณหกเจ็ดประมาณนี้แหละ น้องปาจะส่งของให้ลูกค้าหมดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเคค่ะ ก็สนใจนะคะ ก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะ Facebook หรือ ไลน์ นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ตอบ ไลน์ ไม่ตอบแชท รบกวนโทรเลยค่ะ อืม โทรเยอะๆได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ แต่อย่าโทร ไลน์ นะ เพราะว่าบางทีน้องปาติดสายอยู่ น้องปาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่า ไลน์ มันมีโทรเข้ามานะคะ อืม เพราะบางทีปาปิดระบบ ไลน์ ก็มี เพราะว่าไม่งั้นคือช่วงนอนปาไม่ได้นอนเลยค่ะ ลูกค้าโทรตั้งแต่ตีห้าก็มี นะคะ น้องปาจะรับงานนะคะ เริ่มงานประมาณ สิบโมงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงเช้าน้องปาขอเวลาส่วนตัวนิดนึงออกกำลังกายบ้างนะคะ เก็บบ้านล้างจงล้างจานทำนู่นนั่นนี่บ้างนะคะ เป็นแม่ศรีเรือนบ้าง นานๆจะทำนะ นานๆจะเป็นสักทีหนึ่งนะคะ ก็ขอเวลาส่วนตัวนิดนึง เพราะว่าออกกำลังกายบ้างเพื่อสุขภาพเนาะ อ่ะโอเคค่ะ ก็จะเริ่มงานประมาณ สิบโมง ก็สำหรับ ช่วงนี้ช่วงพระเครื่องมหาเวทนะคะ ก็มีวัตถุมงคลเยอะเลยค่ะ เรื่องเครื่องรางของขลังก็มีเยอะแยะเลย ก็สนใจไหนก็ลองสอบถามดูอีกทีหนึ่งเนาะ โทรย้ำๆได้นะคะ น้องปาไม่ว่า บางทีล่าช้า บางทีลืมบ้างอะไรบ้าง ตกบ้างนะคะ ขอประทานอภัยจริงๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมนะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ